บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี เดินหน้าผนึกความร่วมมือกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับคู่ค้า สิบสาม แบรนด์นำน้ำดื่มชั้นนำของไทย ได้แก่ น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ น้ำดื่มคริสตัล น้ำดื่มสิงห์ น้ำดื่มน้ำทิพย์ น้ำดื่มช้าง น้ำดื่มซีทู น้ำดื่มบิ๊กซี แฮปปี้ ไพรส์โปร น้ำแร่เพอร่า น้ำแร่มองเฟอร์ น้ำแร่มิเนเร่ น้ำแร่ออร่า น้ำแร่ซิตี้ดีกรี และน้ำแร่ เอเวียง สานต่อแคมเปญน้ำเพื่อสันติคืนความสะอาดทุกหยดให้โลกที่บิ๊กซีปีที่ หก เพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างรับผิดชอบ และการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยทุกหยดสำหรับลูกค้าทุกท่าน ผ่านกิจกรรมสนุกๆ โดยมีมิสแอนด์กรี๊ดกับคริสพีรวัส แสงโพธิรัตน์ นักแสดงหนุ่มสุดฮอตมากความสามารถ ณ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สะพานควาย และจะโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมตั้งเป้าในการขาย หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ดันยอดขายโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทบิ๊กซีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์น้ำเนี่ย ปีที่หกแล้วนะฮะซึ่งก็หมายความว่าวันนี้ คนไทยเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำ น้ำคือชีวิตนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณบิ๊กซีที่พยายามให้ ให้คนไทยเข้าถึงโอกาสในการที่เอาน้ำ ซึ่งเป็นคุณภาพที่ดีนะเอามาจำหน่ายในราคาที่ถูกอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องคนไทยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของการอนุรักษ์น้ำเนี่ยอยากจะฝากถึงพี่น้องคนไทยว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการดูแลเนื่องจากว่าวันนี้สถานการณ์เรื่องความ ร้อนเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบเรื่องเกิดความแห้งแล้ง สิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดก็คือต้องช่วยกัน นะฮะด้วยกันอนุรักษ์ช่วยกันในการประหยัดน้ำอันนี้คือความความสำคัญนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะกระทรวงทรัพย์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลเรื่องของการน้ำน้ำแล้งน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราพยายามดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับที่มีปัญหาทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ได้ครับจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับท่านรองปลัดและผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติงานในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการเริ่มแคมเปญนะครับวันอนุรักษ์น้ำโลกในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาโดย บิ๊กซี เราก็เริ่มทำแคมเปญในวันนี้นี่ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมในปีนี้นะครับเพื่อให้เป็นการลดราคานะครับให้มีความประหยัดให้คนไทยสามารถเข้าถึงน้ำนะครับในน้ำที่ดีมีคุณภาพสะอาดปลอดภัยนะครับในราคาที่คุ้มค่านะครับซึ่งเราเองก็มีเรียกว่าบทบาททางสังคมนะครับที่ท่านประธานเจริญได้มอบหมายไว้ให้พวกเราได้ดูแลค่าครองชีพนะครับของพี่น้องชาวไทยแล้วก็คนไทยนะครับและคนไทยในอาเซียนด้วยเนี่ยเราก็จะลดราคาน้ำนะครับ สิบถึ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนานี้ แล้วเกิดสาขาใหญ่ของเรานั้นถ้าซื้อน้ำครบ สามร้อย บาทนะครับได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับถ้าเป็นสาขาเล็กนะครับที่บิ๊กซีมินินะครับก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็ทุกอย่างก็ตั้งใจให้คนไทยนะครับได้ช่วยได้เข้าถึงน้ำอย่างเต็มที่แต่ท่านปลัดได้ได้มอบไว้นะครับว่าเราเองก็ต้องขอช่วยกันประหยัดน้ำและดูแลน้ำใช้ทรัพยากรน้ำอย่างหวงแหนและมีประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ ใช่ครับครับก็นี่ก็เป็นทางคู่ค้ากับทางเนสเล่นะครับต้องเรียกว่าวันนี้ดีใจนะครับที่มีคู่ค้านะครับสิบรายนะครับตราสินค้า สิบสาม ยี่ห้อนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะผนึกกำลังกันให้คนไทยได้เข้าถึงน้ำที่ดีในราคาที่คุ้มค่ามากขึ้นและมีกิจกรรมต่างๆใน ซี เอส อาร์ การอนุรักษ์น้ำนะครับและเชิญชวนลูกค้าบิ๊กซีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลน้ำของเราด้วยนะครับ
ก็ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าน้ำคือชีวิตนะครับ วันนี้ น้ำนะมีกิจกรรม หลายอย่าง เช่น น้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่ออุตสาหกรรม น้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ ทั้งหมดนะฮะก็ต้องน้ำมันจะเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญในการดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผมเรียนเบื้องต้นว่า น้ำเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะฮะมีจำกัด เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ช่วยในการประหยัดน้ำนะครับ แล้วดูแลรักษาแม่น้ำคูคลองทั้งหมดอะในการรักน้ำเพื่อให้เกิดน้ำมีความสะอาด มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ แล้วก็ก็ช่วยกันนะครับในการดูแลน้ำครับ